สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้พุธที่ 28 ตุลาคมนะครับโกลามีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับเมื่อวานนี้ราคา gold spot ร่วงลงทดสอบ 3,886 ดอลลาร์ก่อนที่จะ rebound กลับมาปิดตลาดเหนือ 3,900 ดอลลาร์ได้ต้องรอดูแล้วครับว่าคืนนี้มีการประชุม FOMC เฟดจะมีการลดดอกเบี้ย 0.25% ตามคาดหรือไม่และจะทำให้ราคาทองคำกลับไปยืนเหนือ 4,000 ดอลลาร์ได้หรือไม่หรือจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างซึ่งแนวโน้มราคาทองคำในช่วงนี้ยังคงเคลื่อนไหวผันผวนนะครับนักลงทุนต้องลงทุนด้วยความระมัดระวังเลยทีเดียวเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณเศรษฐวัชร์ พุทธทิพย์เทรดเดอร์ของอินเตอร์โกลด์โกลด์เทรดนะครับมาดูกันว่ามุมมองของคุณเศรษฐวัชร์อินเตอร์โกลด์ต่อการลงทุนทองคำในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างและก็จะมีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนการลงทุนอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณเศรษฐวัชร์เลยครับสวัสดีคุณเศรษฐวัชร์ครับ
ครับผม
โอ้โหราคาทองคำยังทิ้งตัวแรงนะครับคุณเศรษฐวัชร์แต่เมื่อวาน rebound มาจาก 3,885 ได้เนี่ยถือว่าดีขึ้นไหมครับ
ก็อาจจะมองเป็น technical rebound ในระยะสั้นเฉยๆครับคุณหนุ่มครับ ยังบอกอะไรไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับ
โฟกัสอะไรกันดีต่อครับอย่างนี้
ถ้าอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวคืนนี้นะครับ ก็จะมีตัวเฟด
อืม
นะครับ สิ่งที่น่าตกใจก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ยผมจะบอกให้ประมาณว่าให้ออกก่อนเฟด
อืม
จะประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเพราะว่าแรงเก็งกำไรมันสูงมาก
ครับ
แต่ตอนนี้มันลงมาแล้ว
อืมฮึ
ซึ่งภาพแบบนี้เนี่ย ถ้าผมมองคืออันนี้ตอบยากเหมือนกันว่า อันนี้เป็นการแบบ take profit ระยะสั้นเพื่อรอเฟดแล้วก็ค่อยขึ้นต่อ
อืม อือฮึ
หรือว่ามันจะลงมาอีกช็อตกันแน่นะครับ
ครับ
แต่ผมมองว่าในเมื่อวันนี้มีข่าวที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วจริงข่าวจะเป็นข่าวบวก
อืม
ก็อาจจะคือถ้าเป็นก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าราคาไม่มีการเทขายอะไรมาเลยเนี่ย อันนี้ผมให้เทขายเลย ผมให้ take profit เลย
อืม
แต่ว่าบังเอิญมันลงมาค่อนข้างแรงมาก10กว่าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ อืมอือฮึอือฮึอือฮึ
นะครับ ดังนั้นจังหวะแบบนี้เนี่ยให้ผมสำหรับผมนะ ผมมองว่าเป็นจังหวะซื้อ
อ่าฮะครับ
ครับเป็นทยอยเก็บมากกว่า เพราะว่าราคาเนี่ยลงมาค่อนข้างแรงมาก
อืม
แต่ว่าปัญหาคือหลายคนบอกว่าจะเอาเงินที่ไหนไปเก็บตั้งแต่
<laughs> ครับครับ
4,000 เหรียญแล้วคุณไฮ
อ่าใช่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  <chuckles> แต่จริงๆคุณเศรษฐวัชร์คือถ้าเกิดว่าถ้าเป็นภาวะปกติถ้าเกิดว่าเฟดลดแค่
<laughs> ดังนั้นตรง ครับ
0.25% โดยไม่มีเรื่องอื่นเนี่ยมันจะมีการ sell on fact ถูกไหมแต่ว่าตอนนี้มันคือมันลงมาเยอะแล้วเนาะอืมตรงนี้ก็นะอือฮึ
ใช่ใช่มันจะมีอยู่บ้าง ใช่ครับ คือเป็นภาพที่แบบผมจะให้ทุกคนแบบก่อนหน้านี้ก็คือเฮ้ยผมไม่รู้หรอกว่าราคาจะไปถึงเท่าไหร่
อืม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 
แต่ถ้าคุณกำไรมาบ้าง ใครที่เป็นสายสวิงใครเป็นสายระยะสั้นเนี่ย
อืม
พยายาม take profit ก่อนเฟดทยอยขายอ่ะ
อืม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 
แล้วก็ถือ exposure ให้ไม่ต้องเยอะมากหรือคือเหมือนอย่างน้อยก็คือต้องมี
ครับ
action ในการรินขายมาแล้วบางส่วนก่อนเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ย
อืม อืม
แต่มันโดนตกมาแล้วดิคุณหนุ่ม
ครับเข้าใจครับ
พอแบบนี้เนี่ยคืออาจจะอนุมานได้ว่าตรงนี้หรือเปล่าที่เป็น sell on fact ไปแล้ว แล้วก็มันก็โดนลากมาระดับหนึ่งแล้วเนาะคือคนที่ไล่ลินไล่ไล่ไปก็น่าจะผูพอร์ตน่าจะเรียบร้อยไปละใครที่เป็นสายเลเวอเรจ
อ่าใช่ อืมใช่ ครับ <chuckles> ครับครับอืม
นะครับ ไม่รอด ดังนั้นจังหวะนี้เนี่ยสำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่น่าสนใจมากๆที่จะ
อืม
เข้าซื้อหรือถ้าคนติดดอยอยู่ลุ้นเลยผมว่าไม่ได้แย่กว่านี้ละ
อือฮึอือฮึ
ไม่น่าจะแย่ไปกว่านี้นะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือว่าตัวเฟดเนี่ยเขาก็มีแผนที่จะลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมอีกรอบนึง
อาใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เราไม่รู้ว่าครั้งนี้เขาจะมีส่งสัญญาณอะไรเพิ่มเรื่องดอกเบี้ยคือลดอยู่ละ
อาๆๆๆครับอือฮึๆ
100% ตลาดบอก แต่ว่าเขาจะส่งสัญญาณอะไรเพิ่มหรือเปล่าในปีหน้าไหมหรือว่าอะไรเขาคงจะพูดเรื่อง
อืม
government shutdown แน่นอน
อืม
ว่าณตอนนี้เขาอาจจะมองไม่เห็นตัวเลขอะไรไม่รู้นะครับมันเป็นไปได้หมดแต่ว่า
อาๆใช่ๆๆๆๆ
ด้วยภาพเนี่ยคือในด้านของทางราคาเลยนะครับลงมาขนาดนี้เนี่ยถ้าเอาราคาอย่างเดียวเนี่ยถือว่าน่าสนใจในการเก็บ
อืม
แต่ว่าถ้าได้เอาในทางของเชิงเทคนิคเนี่ยสัปดาห์นี้ถ้าปิดติดลบเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณแท่ง
อา
confirm ในการขาลงเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วมันเป็นแท่งกลับตัวมา
อา ใช่ครับ
ใหญ่ด้วย
อาใช่
ใน10 สัปดาห์เนี่ยที่ผ่านมานะครับไม่มีแท่งแดงเลยนะครับแท่งสัปดาห์ที่แล้วเป็นแท่งแดงแท่งแรกดังนั้นสัปดาห์นี้เนี่ยการที่โดนแรงเทขายเนี่ยไม่ได้แปลกอะไร
อะฮะ อือฮึ อือฮึ ครับ
แต่ว่ามันจะปิดภาพแบบไหน
อือฮึ
ถ้าไม่มีเฟดเนี่ยอันนี้น่ากลัวแต่พอมีเฟดเนี่ยมันน่ารุ้นถ้าสามารถดีดกลับ
อือฮึ
rebound ขึ้นไป 4,000 เหรียญได้ครั้งผมมองว่ามีโอกาสที่เราจะได้เห็นขาขึ้นรอบใหม่หรืออย่างน้อยก็อาจจะพักฐานแบบ
อืม อืม
sideway
อืมอืม
โดยกรอบก็คือแถว 3,800 นั่นแหละ
อือฮึ
กับตรงเนี้ยเป็นไปได้อยู่ครับคุณหนุ่ม
ตลาดตรงลังเลไปหมดเลยนะคุณเศรษฐวัฒน์ตอนนี้เนาะคือประเภทแบบว่าโอ้โหโอกาสขึ้นก็มีจบรอบหรือยังตรง3888ตรงนี้ต้องมีคำถามว่าจบรอบหรือยังด้วยตรงนั้นนะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ยังมีเจรจาทรัมป์กับสีจิ้นผิงอีกหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างจะสำคัญเลยนะคุณเศรษฐวัฒน์ถูกไหม
ครับ
อือฮึแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่าสหรัฐก็แสบพอสมควรนะก่อนประชุมเฟดกลัวเฟดจะลังเลก็เลยปล่อยตัวเลข CPI ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
<chuckles> ผมว่าก็แสบไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะเออเพราะไม่งั้นแล้วเฟดถ้าลังเลเฟดไม่ลดขึ้นมานี่โอ้โหเรื่องใหญ่พอสมควรแล้วนะคุณเศรษฐวัฒน์ถูกไหมอ่าฮะอ่าฮะ
จะลดซะด้วย ครับ ครับ ก็คือผมเลยพูดผมมองว่าถ้าแต่อันนี้ผมเอาทางจิตวิทยาแล้วกัน
อืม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 
สิ่งที่น่าตกใจก็คือตอนลงมาเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นคนไทย
อืม
cut loss
อ่าฮะ
ครั้งนี้ผมเห็น cut loss เยอะมาก
โอ้อันนี้สัญญาณสัญญาณไม่ดีเลยนะถ้าเกิดว่ามีคนคัดล็อตเยอะเนี่ย
cut เยอะ cut ที่จริงเราเป็นสัญญาณที่ดีคุณหนุ่ม
ไม่สัญญาณว่ามันจะขึ้นไงถูกไหม
ใช่เป็นสัญญาณว่าจะขึ้นเพราะว่า
เออ เออ
เหมือนแบบลงมาเนี่ยมันไม่มีใครกล้าซื้อตอนนี้ถ้าผมให้ประเมินตลาดนะมีแต่ความกลัว
อ่าใช่
เราเห็น 59,000 แล้วคุณหนุ่ม
อ่าฮะอ่าฮะ
จาก 67,000
อ่าฮะ
ตอนนี้ถ้าลองไปซาวเสียงดูเนี่ย
อืม
ก็คือคนกลัวเยอะมาก
ครับ
นะครับแล้วคนก็ขายทำขายอาจจะปวดพอหรืออาจจะคัดลอสหรือจะอะไรไปพอสมควรแล้ว
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะไม่รีบขึ้นนะคุณหนุ่ม
อาๆๆใช่ๆๆ
แต่ว่ามันถือว่าเป็นการปลดบางอย่างออกไปละ
อือฮึ
แล้วก็ครั้งเนี้ยคือเรากำลังมองที่คนที่โดนผลกระทบคือคนที่ติดดอยคนที่ไล่ราคา
ครับอืมๆ
แต่ถ้าเรามองกลับกันคนที่ขายหมูอย่างผมเนี่ย
อา
เป็นนักขายหมูมาโดยตลอดทาง
เป็นนักขายใช่ๆได้รับโล่เลยนะได้รับโล่เลยนะ
ตรงเนี้ย จังหวะเนี้ยผมชอบมาก
<laughs> ครับ
จังหวะนี้คือเป็นจังหวะที่แบบที่ผมรอ
อาเข้าใจครับ
คือก่อนหน้านี้ไม่กล้าเข้าผมก็ไม่กล้าถือ
อืมอืมอืม
แต่จังหวะเนี้ยเฮ้ยย่อลงมาอาจจะไม่ได้รีบซื้อนะ
อืม อืมอืม
แต่ก็คือแบบเล็งแล้วอ่ะ
อืม
คุณหนุ่ม
อืม
เล็งละเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าเฮ้ยคือตัวทองคำเนี่ยในภาพระยะยาวเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาจนถึงเฟดนู่นน่ะ
อืม อืม ครับ ธันวาเนาะ
จนถึงเฟดแบบเฟดจะลดแบบจนถึง 2% น่ะอันนี้ยังไม่
อืมอืม อาอาอา
ทันทำอะไรเลยดังนั้นเนี่ยภาพแบบนี้เนี่ยในด้านจิตวิทยาตอนนี้คนกลัวเยอะ
อา ครับ
คนกลัวเยอะมาก
อือฮึ
แรงซื้อแทบไม่มีเลยคุณหนุ่มผมพูดกันตรงๆ
อาอะฮะแล้วความแสบอีกจุดหนึ่งคืออะไรคุณเศรษฐวัฒน์รู้เปล่าพอช่วงเนี้ย
ครับ
Citigroup ดันออกมาปรับลดคาดการณ์อีกอะไรอย่างเงี้ยมันเลยผมว่ามันเลยยิ่งหนุนให้คนทำรู้สึกเกิดความลังเลขึ้นในตลาดค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวนะคุณแต่ถ้าเกิดว่าเราดูถึงปัจจัยพื้นฐานเองยังไม่ได้เปลี่ยนนะคุณเศรษฐวัฒน์ถูกไหม
ใช่ครับ
เออ
คือเอาจริงนะไอเดือนตุลาเนี่ยนะครับส่วนตัวผมอ่ะ
อา
เป็นก่อนหน้านี้ผมมองแค่ประมาณ 4,000 เหรียญ
อาๆๆ
แต่มันซัดไป 4,400
อา <chuckles> ใช่
ดังนั้นเนี่ยการที่มันลงเนี่ยผมว่ากำลังเหมาะสมแต่ปัญหาคือว่าตัวกราฟเนี่ยมันจะค่อนข้างมีปัญหาละ
ครับ
ด้านกราฟรายเดือนเนี่ยก็จะไม่ค่อยสวยกราฟรายสัปดาห์ก็มีเทรนขาลงเอาจริงแล้วเนี่ยคือจังหวะเนี้ยมันพูดยากมากว่าคือสำหรับผมมันอาจจะไม่ได้รีบขึ้นอะไรมันอาจจะเป็นการพักแบบยาวๆสักพักหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าคือถ้าเราดูจากไทม์ไลน์เนี่ยตุลาลดดอกเบี้ยพฤศจิกานิ่งไม่มีอะไรมีสงครามการค้าแต่ผมไม่อยากให้ทุกคนเนี่ย
อืมอืมๆ ครับ ครับ อืม อืม อืม
ไปบอกว่าเอ้ยมันต้องระเบิดระเบ้อหรือมันต้องครูโต๊ะอะไรกันแน่มันข่าวการเมืองครับอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่าไปให้ความคาดหวังมันตีต่ำไว้ก่อนตีต่ำไว้เลยเดือนพฤศจิกาแย่
อื มๆๆๆๆ อือฮึอืม ครับ ครับ อืม อืม
แต่ธันวาเนี่ยผมว่าไม่แย่
อืมน่าจะฟื้นได้เนาะอืมพอธันวาเฟดก็ลดดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งถูกไหม
ยังไงก็ไม่แย่ ขอให้ ใช่ขอให้ทองเนี่ยมันอยู่ในระดับหรือลดลงมากว่านี้ก็ได้ 3,700 หรืออะไรก็ได้
ครับ ครับ
แต่แบบขอให้มันมีราคาและเวลาเข้ามาช่วยอ่ะคือราคาลงมาเนี่ยอาจจะสักพฤศจิกา
อาๆอืม
กลางๆแล้วไปปลายเนี่ยเริ่มมีสัญญาณซื้ออะไรเงี้ยอันนี้คือเท่าที่ผมแบบมองเคสไว้นะผมว่าเคสเนี้ยมีโอกาสแต่ว่าปัญหาก็คือว่าเดือนตุลาเนี่ยมันจะปิดแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้
อืมๆ อืมๆ อาเข้าใจ
อย่างน้อยมันต้องขึ้นไปสัก 4,000 เหรียญ
อาๆ
แล้วอะไรจะทำให้ไปถึง 4,000 เหรียญได้ล่ะก็ข่าวเฟดนี่แหละที่เรามองว่าที่จริงแล้วมันเป็นข่าวดี แต่ว่ามันรับเก็งกำไรมาเยอะมากจนผมก็ไม่รู้แล้วตอนนี้เนี่ย
อืมๆๆ อืม <chuckles> ครับ
มันจะยังไงนะครับแต่ว่าด้วยความที่ผมเห็นว่าตลาดตอนนี้มีความกลัวค่อนข้างเยอะมาก
อืมๆ อืมๆ ครับอืม
กราฟก็แย่กราฟก็แบบหมูน่ากลัวมาก
อืม อืม
ผมเลยมองว่าเฮ้ยถ้าคุณพอใจราคาเนี่ยจังหวะนี้น่าสนใจมากสำหรับคนที่ไม่ได้กะเก็งเรื่องเวลานะ
ครับ อืม
ไม่รู้ว่าซื้อตรงนี้มันจะไปขึ้นตอนไหนแต่เรื่องราคาเนี่ยสำหรับผมเนี่ยถือว่าดี
อืมๆ
ในการที่ย่อมา 10% ในระยะเวลาสั้นแล้วถ้าคุณมองภาพยาวว่าคุณรอได้เดือนหนึ่งพฤศจิกาอาจจะไม่มีอะไรแต่ลงไปกว่านี้ก็ได้ธันวาเตรียมขึ้นเนี่ย
อืมๆ อืม อืม อืม
จังหวะเนี้ยก็น่าสนใจครับคุณหนุ่ม
อืม worst case ให้เท่าไหร่อะคุณเศรษฐวัฒน์ถ้ามันลงจะลงจริงลงอีกสักนิดนึงอะประเมินว่ามันไม่ควรหลุดเท่าไหร่
ผมคิดว่าแนวรับถัดไปจะอยู่ที่ 3,700 เหรียญครับ
3,700เหรียญนะก็มีคนมองตรงนี้เยอะนะ3,700 3,750
ใช่ครับประมาณนั้นคือมันหลุด 1,950 ซึ่งเป็นเทรนขาขึ้นระยะสุดท้ายก่อนที่มันจะเหินไป 4,000 กว่าเนี่ย
อืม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 
ที่จริงตรงนี้เขาเรียกว่าการเสียเทรนขาขึ้นระยะสั้นไปแล้วใช่
เสียทรง อืมอืมอืม
นะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราจะมองเห็นการลงไปลึกกว่านี้มันมีความเป็นไปได้
อืม อืม
แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้ข่าวเฟดเนี่ยเขาจะทำให้กราฟมันมีการเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้ไหมถ้าสามารถดีดกลับขึ้นไป
อืม
4,000 เหรียญได้เนี่ยผมว่ามีทรงที่ดีอย่างที่บอกมันอาจจะไม่ได้รีบขึ้นอะไรนะครับมันอาจจะแต่ถ้ามันรีบขึ้นก็ไม่ค่อยแข็งแรงอยู่ดีอะถ้ามันรีบขึ้นก็ไม่ค่อยแข็งแรงอยู่ดีคือมันคือตอนเนี้ยอย่าลืมว่าอย่างผมเนี่ยที่เป็นนักขายหมูเนี่ย
อืม อืม อ่าใช่ใช่ใช่ อืม
จังหวะเนี้ยผมก็ยังไม่ได้แบบทำอะไรเต็มตัวนะ
ครับเข้าใจ
คือผมอาจจะต้องรอเห็นนะสมมติผมเป็นจะซื้อด้วยความมั่นใจนะคุณหนุ่มนะ
อืม
ผมจะรอเห็นการ rebound ไป 4,000 ก่อนแล้วผมก็จะรู้ด้วยว่ามันจะไม่รีบอะไรมาก
อ่า
มันก็จะมีการสร้างฐานอะไรไปสักพักหนึ่ง
ก็คือ not ก็ยังคำเดิมเนาะไม่ใช่ราคาดีสุดแต่ราคาที่ปลอดภัยที่สุดถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
อือฮึอือฮึ
แล้วแบบผมก็จะรอมันสร้างฐานแป๊บหนึ่งนะครับรอจังหวะเวลารอ
อ่าอ่าอ่า
timing เนี่ยรอให้มันมีสัญญาณขาขึ้นในเอาง่ายๆแล้วกันคุณหนุ่มรายสัปดาห์ผมขอเขียวแท่งหนึ่ง
อืม อืมโอ้โห <chuckles> ลุ้นยากเหลือเกินช่วงนี้คุณเศรษฐวัฒน์
ตอนนี้ยากถ้าพูดอย่างเงี้ยสัปดาห์เนี้ยอาจจะไม่ได้ดูสวยมาก
ใช่ใช่ใช่
แล้วสัปดาห์ไหนล่ะจะเป็นสัปดาห์หน้า
อืมอืม
หรือถ้าไม่ใช่สัปดาห์หน้าก็เป็นอีกสัปดาห์หนึ่งเพราะว่าถ้าให้นั่งนึกจินตนาการนะจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ทางเทคนิค
อืม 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 <chuckles> ใช่ครับใช่ครับอืม
ที่แล้วแดง
อ่าฮะ
ที่นี้ confirm มาอาทิตย์ที่3อาจจะล่อแรกหรือลงต่อหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าอาทิตย์ที่3เนี่ยเริ่มนิ่งเริ่มเบากว่าเนี่ยสัปดาห์นี้ลงแรงใช่ไหม
อ่า ครับ อืม อืมอืมอืม
ถ้าอาทิตย์ที่3เนี่ยอาทิตย์หน้านะลงเบาแรงขายเบาและอาทิตย์ต่อไปมีแรงซื้อกลับมาจัดการ
อืม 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 ก็คือก็คือ
ดังนั้นเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์คุณหนุ่ม
ก็คือปิดเป็น doji เลยเนาะถ้าเป็นทางเทคนิคปิดเป็น doji สักแท่งหนึ่งก็เตรียมพุ่งต่อได้อย่างนี้ถูกไหมคุณเศรษฐวัฒน์
ใช่
อืมอืม
ทั้งนั้นมันคือเลยบอกว่าสำหรับผมมันจะไม่ได้รีบขึ้นขนาดนั้นเพราะว่าถ้าจะให้สัปดาห์นี้เนี่ยมันตีกลับเป็นสีเขียวอีกรอบนึงมันก็โหดเกินไปแต่
ครับ อ่าใช่ถูกต้องอืมอืม
ก็เป็นไปได้นะเพราะว่ามีข่าวเฟดคือยังไงอะคือพูดง่ายๆว่ารอสัปดาห์ปิดเขียวคุณไม่ตกรถหรอกเอาจริงนะ
ครับอืม
แล้วถึงแม้ว่าถามว่าน่าเข้าไหมสำหรับผมเนี่ยการแหย่ในจังหวะที่เรื่องของราคาเลยนะ
อืมอืม อืม
ดีอูราคาลงมา 10% คุณหนุ่มราคาแถวนี้เริ่มมีทุกมีฐานแต่ว่าคุณอย่าคาดหวังว่ามันอาจจะขึ้นกลับไปเร็วอย่างที่ผมบอกผมว่ามันต้อง
ครับ อืมอืมอืม
รออย่างน้อยสัปดาห์นึงอะสัปดาห์เนี้ยดูซิมันเป็นแท่งยังไง
อืมอืม อืม
ปิดแดงแต่มีหางใหญ่ๆไหมนี่ลุ้นได้
ครับ
ลุ้นสัปดาห์หน้าเขียวได้ลุ้นอะไรได้หรือปิดแดงเต็มแท่งเลยอ่ะอันนี้ก็คุณก็จะได้เว้นเงินไปอ่ะคุณอาจจะมองว่ามันจะลงต่อหรืออะไรดังนั้นเนี่ยคุณรอได้แต่ถ้าในเรื่องของราคาดี
อืมอืม อืม อืม
ไม่แย่
ก็คือแหย่สัก10-25%ของพอร์ตก็ยังไหวใช่ไหมคุณเศรษฐวัฒน์
นะครับแต่ ใช่ครับสำหรับใครที่แบบว่างๆมาเลยนะแบบรอจังหวะนี้มาแล้วโอ้เห็นแบบเราอุตส่าห์อดทนไม่ไล่ราคา
อ่ามือว่างนะอืมอืม <laughs> ครับอืม
ตอนนี้ลงมากลับไกลค่อนข้างกลัวนิดนึงถูกไหม
อืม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 
แล้วถ้าคุณรับดอดาวได้อะไรได้คุณเป็นสายที่ถือยาวระดับนึงเนี่ย
อืม
เฮ้ยจังหวะเนี้ยมันแย่น่าสนใจ
ครับ
ส่วนคนที่ติดดอยมา
อืม อืม
คุณต้องใช้เวลาแหละเพราะว่าเราคุณหนุ่มสัมภาษณ์มาเยอะ
อ่าใช่
คุยมาเสมอทุกคนบอกกันเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยมันแรงเกินไปมันอันตราย
ครับ มันแรงเกินไปใช่ถูกต้องถูกต้องทุกคนทุกคนทุกคนแลจังหวะย่อตัวอย่างนี้ตั้งแต่ผมจำได้เลยตั้งแต่
ใช่
4,100 4,200 4,300 จนไป 4,400 ถึงจะร่วงกลับมาอืม
คือพอมันแรงไปผมว่าผมเคยบอกไม่ได้กังวลอะไรมากคนที่ซื้อไล่ราคาไปเพราะว่าถ้าเขาเข้าใจในตลาดเนี้ยเขาจะดูว่าภาพแบบเนี้ยมันจะมีแบบลึกๆแต่เราแบบแค่ไม่อยากจะมองมัน
อืมอืมอืม ครับ อ่าใช่ใช่ใช่
เราตอนนั้นเรามีความสุขกับการมันขึ้นนะดังนั้น
<chuckles> ครับ
คนที่ดอยตอนนี้ก็คือผมว่ารับความเสี่ยงได้เพียงแต่ผมอยากจะให้กำลังใจคุณว่าคุณใช้เวลาตอนนี้พอคุณกล้าเข้าตรงนั้นแล้วอ่ะคุณต้องยอมรับ1ร่วงแรง2 ราคานิ่งไป
อืม อืมอืมอืม อืม
3-4 เดือนอ่ะ
อืม
ถ้าคุณโอเคคุณถึงซื้อได้ถูกไหมดังนั้นผมตีว่าทุกคนน่ะรับได้มากรับได้น้อยแต่เห็นอยู่ในใจแล้วมันเป็นแบบนี้
ครับ อืมอืม
คุณ
อืม
ผมจะให้กำลังใจว่าคุณใช้เวลาประมาณ2 อาทิตย์
โอ้โฮก็แป๊บเดียวถูกไหมคุณเศรษฐวัฒน์ถ้า2อาทิตย์อะถูกไหมเพราะที่ผ่านมามัน
คน
sideway ระดับ3-4เดือน5เดือนยังมีเลยไหมถูกไหมคุณเศรษฐวัฒน์ใช่ไหมครับอืม
ใช่ตอนนั้นครั้งที่เราคุยคุณหนุ่มบอกว่าเนี่ยผมยังไม่เห็นมันพักฐานเลยกว่าสัปดาห์เลยเอาเนี่ยมาแล้วเนี่ย
<chuckles> ใช่ๆๆมาแล้วมาแล้วเออๆๆๆอืม
คุณเจอแล้ว ประมาณ2 อาทิตย์แล้วก็แบบแย่สุดเลยนะ
อืม อืม
จะประมาณปลายพฤศจิกาประมาณนี้ครับประมาณทั้งเดือนเลยนะครับ
ครับ อืม อืมๆๆ
แต่ว่าผมเชื่อว่าตัวทองคำเนี่ยพื้นฐานเนี่ยที่เราพูดกันไม่ได้เปลี่ยน
อืมๆครับอือฮึ
แค่ราคามันเวอร์ไปแล้วมันมีการเขาได้ปรับสมดุลนะตลาดมันโอ้โห
อาใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ตลาดมันมีแต่ความโลภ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 
อาๆๆๆครับ
ตอนนี้มาแล้วกลัวมาแล้ว
อืม
นะเดี๋ยวให้มันให้ค่อนข้างแบบให้ตลาดมันปรับความรู้สึกปรับอะไรก่อนเดี๋ยวพอทุกอย่างนะตอนนี้มันเร็วแต่พอมันเริ่มนิ่งนะคุณหนุ่มเดี๋ยวความกล้ามันจะมาเองแล้วตอนนั้นน่ะคุณจะซื้อเพิ่มหรือคุณจะไปดูทำอะไรก่อนก็ได้รอไปก่อนนะครับแต่ผมเชื่อว่าในระยะยาวธันวามกรากุมภาแรง
ครับ อืม อืม อือฮึๆ อืมๆ อืม อืมครับอือฮึ
ประมาณนั้นก็เป็นกำลังใจทุกท่านละกันนะครับตอนนี้ก็ไปดู
ครับ
Netflix อะไรไปทำอะไรต่อเลยก็ได้
<chuckles> ครับ <chuckles>
นะครับบอกเลยว่ามันไม่ได้รีบขึ้นขนาดนั้นครับ
อาๆๆๆ เอาเรามาว่ากันแนะนำคำแนะนำเลยคนที่มีของคนไม่มีของควรทำตัวยังไงช่วงนี้
คนไม่มีของตอนนี้ลงมาเยอะแล้วคุณจะตัดคัทลอสเนี่ยผมว่ามันช้าไปแล้วครับ
อืม
มันช้าไปแล้วดังนั้นเนี่ยจังหวะนี้เนี่ยให้รอไปเลยครับ
อืม
ให้รอไปเลยนะครับถามว่าเข้าเพิ่มได้ไหมมันขึ้นอยู่ว่าที่คุณติดเนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ต
อืม ครับ
ถ้ามันเยอะมากๆผมว่าไม่จำเป็นนะครับรอทุกอย่างให้มันกลับมาปกติ
อืม
4,000 เหรียญกลับมายืนสักอาทิตย์หนึ่ง
อืม ครับ
ให้เห็นนะให้เห็น 4,000 เหรียญแบบยืนเลย
อืม
สักอาทิตย์หนึ่งค่อยว่ากันค่อยเข้าเพิ่ม
ครับ อืมๆ
ประมาณนั้นคุณหนุ่มคนที่ไม่มีของ
ของไทยล่ะครับ คนไม่มีของก่อน
ก็ที่จริงซื้อได้เลยแต่ว่าอย่า expect การใช่อย่า expect การขึ้นไวขนาดนั้นอาจจะ
อาแหย่แหย่ใช่ไหม อือฮึ ครับ
ขึ้นแล้วก็ทำฐานอะไรสักพักหนึ่งเพราะว่าราคามันขึ้นแรงลงแรงโดยปกติแล้วตลาดมันจะไม่จะขึ้นแรงโลภโลภกลัวกลัวสุดสุดท้ายพอมาโลภโลภสุดมันไม่ค่อยเป็นอย่างนั้น
อืม อืม อืม
ส่วนมากก็คือเขาจะปรับอารมณ์ก่อนมันจะเกิด sideway ช่วงประมาณเนี้ยมันจะทำให้แบบรอถามรออย่างนั้นก็ถ้าซื้อได้ในเรื่องของราคาแต่อย่าเอฟเฟกว่ามันจะขึ้นเร็วขนาดนั้น
อืม อืม เข้าจุดไหนครับคุณศิริวัฒน์
ครับ เข้าจุดไหน
อืมราคาประมาณเท่าไหร่เดี๋ยว
ก็ตอนนี้มัน 3,960 ใช่ไหมครับรอบประมาณ
อ่าฮะ
3,930 เหรียญในประมาณเนี้ย
อ่าเข้าได้เนาะ
หรือจริงเข้าได้เลยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าเป็นราคาแถวนี้นะครับ
อืม ครับ
ประมาณนั้น
อืมเพราะว่าถ้าเกิดเข้าตรงนี้ก็คือต้องรอรอบใหญ่แล้วถูกไหมที่จะขึ้นอีกรอบหนึ่งถูกไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่
อืมฮึแล้วทองไทยคุณเศรษฐวัฒน์
ทองไทยเหรอครับ
อืม
ทองไทยเนี่ยหมู่ทองลงบาทแข็ง
อืม <chuckles> ครับ
ทองลงบาทแข็งทองขึ้นบาทอ่อน
อืม เออมันเป็นอย่างนี้เนาะแปลกนะสมัยนี้นะ <chuckles>
นะครับก็จริงแล้วโดยถ้าเราเข้าสู่อัตราดอกเบี้ยปกติเนาะปกติเนี่ยดอลลาร์น่าจะแข็งอ่อนค่าน่าจะอ่อนค่า
อืม อืม น่าจะอ่อนอืม อืมอืมอืม
ดังนั้นเนี่ยค่าเงินบาทไม่รู้ครั้งก่อนนี้น่ารักมากเลย
อืม
อันนี้อาจจะไม่ได้น่ารักผมเลยบอกเลยว่าสมมติว่าทองมันขึ้นจริงนะ
ครับ อืม
เผื่อค่าเงินบาทแข็ง
แข็งอืมอืมอืม
ดังนั้นทองคำไทยอ่ะถ้าใครซื้อก็เหมือนกันอย่าเอ็กเพกว่ามันจะขึ้นเร็ว
อืม อืม
แต่ว่าถ้าตัวทองคำมันเอาง่ายๆแล้วกันว่ารอหน่อยแล้วกันถ้าคุณซื้ออ่ะ
ครับอืม
แต่ราคาให้เรื่องเวลาเนี่ยตัดไปก่อนเอาราคาพอใจปะล่ะ
ครับ
59,000 60,000
อืมอือฮึ
ซื้อได้นะ 10% ลงมา
ครับอือฮึ
10% ซื้อได้
ครับอือฮึ
แต่ก็คือไม่ใช่ว่าซื้อวันนี้พรุ่งนี้รวยง่ายๆเหมือนครั้งก่อนละ
อา อาใช่ๆๆแต่ก็มันก็ว่าไม่ได้เหมือนกันนะทองไทยบทจะขึ้นมันก็มีบบาทอ่อนมารับมาหนุนกันอย่างง่ายๆเหมือนกันนะคุณเสริวัฒน์แล้วก็ที่ผ่านมาเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยเนาะใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นครับ ใช่ ให้มองว่าเป็นโบนัสละกันเหมือนเราถูกหวยอะนะครับคือคุณซื้อทองไทยเนี่ย
อาๆๆ <chuckles> ครับ อืม
มันโดยปกติมันไม่ได้ดีมากแต่ถ้ามันจังหวะแบบนี้โอ้โหคุณเลยขึ้นแรงกว่าทอง normal อีก
ครับ อาๆอาๆ
แล้วตอนลงน้อยกว่าด้วยนะ
อาใช่ครับถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ขึ้นแรงกว่าลงน้อยกว่านะครับอันนี้อาจจะลงเยอะหน่อยเพราะบาทมันแข็งแต่ว่าไอตอนแรกๆไอตอนแบบย่อไอตรงเป็นเทรนขาขึ้นโอ้โหแทบจะไม่ย่อเลย
อืม อืม ใช่ๆอือฮึ
ดังนั้นก็ถือว่าจังหวะนี้ขึ้นได้หมดนะครับแต่อย่าคิดว่ามันจะเร็วเพราะว่าปัจจัยบวกด้านพื้นฐานเนี่ยมันรออีกที่ธันวา
อืม ครับ อืมๆ
ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นทางกราฟหรือทางข่าวเนี่ยมันชี้ไปว่าประมาณปลายพฤศจิถึงธันวามันอาจจะเริ่มกลับมาขึ้นยกเว้นว่าจะพัดจะผูวันนี้มันมีอะไรแปลกๆนะ
อืม อืม ครับอืม
ทำอะไรแปลกๆแล้วราคาตีกลับไป 4,000 เหรียญยืนได้เฮ้ยอันนี้ก็สัปดาห์หน้าจะไปต่อก็ได้นะครับแต่ผมมองว่ามันจะเวอร์ไปอ่ะคุณหนุ่มโลภโลภโลภสุดกลัวสุด
อืม อืม ครับเข้าใจเข้าใจเข้าใจอืมๆๆ
แล้วจู่ๆจะมาโลภอีกทีเนี่ยผมดูตลาดแล้วคนกลัวกันยับละ
อืม รถไฟเหาะเลยนะ รถไฟเหาะเลยนะ <chuckles>
เอาจริงนะเผลอๆนะขึ้นไป 4,000 ก็โดนขายคนที่ถืออยู่อ่ะไม่ไหวรับไม่ไหวละ
ครับอืมเข้าใจ
ดังนั้นคือมันยังไม่น่าจะรีบขึ้นอ่ะ
ครับ
ประมาณนั้นครับคุณหนุ่ม
ก็คือรอจุดที่ปลอดภัยดีกว่ารอจุดที่ best price ก็คือยังยืนยันคำเดิมอะเนาะถูกไหมคุณเศรษฐวัฒน์
ครับ
อะฮะโอเคได้ครับขอบคุณมากครับคุณเศรษฐวัฒน์ครับ
ใช่ โอเคครับคุณหนุ่มครับดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณคุณเศรษฐวัชร์ พุทธทิพย์เทรดเดอร์ของ อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ซึ่งคุณเศรษฐวัชร์มองแล้วครับเมื่อวานนี้แม้ว่าราคาทองคำจะ rebound กลับมายืนเหนือ 3,900 ดอลลาร์ได้นะครับแต่จริงๆแล้วหากจะให้ดูดีต้องยืนเหนือ 4,000 ดอลลาร์ให้ได้นะครับแล้วก็สัปดาห์นี้ควรจะปิดให้เป็นแท่งเขียวนะครับเพราะว่าไม่งั้นจะอาจทำให้เสียภาพทางเทคนิคระยะสั้นได้เพราะว่าสัปดาห์นี้จะเป็นการปิดเดือนตุลาคมด้วยนะครับหากปิดเป็นแดงแล้วก็แท่งรายเดือนเป็นแดงแท่งรายสัปดาห์ยังคงเป็นแดงอยู่ตรงนี้จะส่งผลต่อราคาทองคำในเดือนพฤศจิกายนด้วยนะครับที่อาจจะปรับตัวลงมาก่อนนะครับนักลงทุนที่ยังมือว่างแถวๆนี้ก็ยังสามารถเข้าสะสมได้นะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะให้ปลอดภัยจริงๆคุณเศรษฐจึงแนะนำว่าให้รอกลับไปยืนเหนือ 4,000 ดอลลาร์ให้ได้ก่อนนะครับส่วนราคาทองคำไทยช่วงนี้ก็สึกหนักพอสมควรนะครับ gold spot ปรับตัวลงไม่พอเงินบาทยังแข็งค่าอีกช่วงนี้อาจจะมีการปรับราคาลงแรงนะครับคนที่ถือเอาไว้แล้วยังเชื่อมั่นในตัวทองคำก็ยังอาจจะถือรอได้นะครับมองว่าอาจจะใช้ระยะเวลาอีกพักนึงนะครับกว่าราคาจะกลับขึ้นมาได้อาจจะเป็นช่วงเดือนธันวาคมซึ่งช่วงนั้นเองก็จะมีการประชุมเฟดรอบสุดท้ายแล้วก็เป็นช่วงของ high season ของทองคำก็อาจจะดันให้ราคาทองคำกลับไปได้นะครับแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนักลงทุนด้วยว่าจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีนะครับเพราะว่าหลายๆคนเองก็ได้ cut loss ออกไปแล้วนะครับเพราะว่ามองว่าราคาทองคำจะลงลึกต่อก็ยังมีโอกาสนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เองก็จะมีการหารือกันระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์กับสีจิ้นผิงด้วยต้องมารอดูแล้วครับว่าจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างตัวนี้ยังคงเป็นปัจจัยบวกแล้วก็ลบกับราคาทองคำช่วงนี้ทองคำมีหลายปัจจัยนะครับนักลงทุนต้องเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนี่คือข้อมูลที่ GoAround หยิบมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ